โอเคบอกว่าสวัสดีชาวฟีฟายชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบีชาวพอยแบงค์ชาวเลสตี้กันด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านทางบ้านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมา cast เกม Infestation Survival Story สี่ นะครับทุกคน <laughs> คือวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพาทุกๆคนเนี่ยไปทำอะไรใน Infest รู้ไหมครับทุกคนคือวันนี้ผมเนี่ยจะพาทุกๆคนเนี่ยไปเกรียนไอ้สเน็กหรือว่าไอ้ฟิกนั่นเองนะครับเดี๋ยวต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าน้องมันเนี่ย stream อยู่ในทวิตไว้ทุกคนและประเด็นเนี่ยน้องมันช่องบินไปประมาณห้าช่องแล้วอันนี้เป็นช่องใหม่ก็ถ้าใครอยากไปดูน้องมันก็สามารถไปดูได้ช่องนี้แล้วกันนะครับโอเควันนี้เราจะมาเกรียนมันยังไงใช่ไหมครับคือณตอนนี้เนี่ยมันเล่นอยู่กับ clan มันประมาณ สี่ห้า คนนะครับทุกคนผมเนี่ยก็ไปหา ไอ ดี คนใน clan มันมาที่เป็นรอง clan ก็คือเพื่อนมันที่ไม่ได้เล่นด้วยผมเนี่ยไปขอมันมาเพราะว่าผมจะมาถ่ายคลิปแบบเกรียนซึ่งตัว God My Foot เนี่ยเป็นรอง clan อยู่เว้ยทุกคนดูครับเป็นรอง clan ของไอ้สาวบางโพใช่ไหมครับทุกคนผมเนี่ยก็จะเอาสองตัวเนี่ยเล่นนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมเชิญ clan ก่อนแล้วกันโฮฟลี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดโอเคเราเชิญ clan แล้วคนหนึ่งนะครับทุกคนผมเนี่ยจะเล่นทีละตัวนะเดี๋ยวผมไปเปิดเสียงไปฟังมันใน ที เอส สาม นะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นนะครับถ้าใครเล่นเกม Infest เนี่ยอย่าลืมนะครับตรงนี้เนี่ย skin Honey Xmas ผมบอกเลยนะว่าราคามันขึ้นแน่นอนถ้าหลังจาก Xmas นี้ไปใช่ไหมมันก็ต้องเอาออกยังไงราคาอันนี้ก็ขึ้นเพราะว่า skin เนี่ยโคตรสวยอันนี้สวยจริงนะไม่ได้อวยนะสวยจริงๆทุกคนดูเนี่ยเห็นปะ skin แล้วยิ่งในเกมอะโหคมชัดมากๆนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาปืน Honey ลงไปรูดมันก่อนแล้วกันเอาไปให้ดูความสวยของ skin นี้แล้วกันนะครับ มาผมจัดของเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมเปิดเสียงก่อนแล้วก็ถ้าใครอยากดาวน์โหลด Infestation Sea เนี่ยครับทุกคนก็สามารถกดจากลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยลุยกันเลยแล้วกันเดี๋ยวผมเปิดเสียงก่อน
See you soon. Sound resumed.
มันให้กูคมมากยากูหมดยากูหมด
อ่าโอเคมันเล่นกันอยู่ คือตอนเนี้ยมีไอ้หลัง
เอาพี่หลังแคสไอ้
ไอ้เน็ก
เฮ้ยป่วย
อีกแล้ว
มีสี่คน
เฮ้ยกูแคสทีนี้เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
มันเล่นกันอยู่มันเล่นกันอยู่
เฮ้ยมึงกดให้กูดิมึงกดให้กูมึงกดให้กูเดี๋ยวกูจะสลับกูจะสลับที่นะกูจะสลับฝั่งนะกูจะสลับฝั่งนะรีบกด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 
มา ผมยังไม่รู้นะว่ามันอยู่เซิร์ฟอะไร
เฮ้ยมึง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 ไม่มึงเคลียร์มึงเคลียร์โค้ดเสร็จแล้วมึงดิสเลย
กูภูมิใจพวกกูภูมิใจ
A few moments later.
พวกมึงอิ่มกันเยอะปะถ้าไม่อิ่มจะได้ลงต่อเลย
ไปเยอะไปเยอะ
เออลงต่อเลยของแค่นั้นมัน
โอเคลงต่อโอเคได้ได้เซิร์ฟ
อ้าวฟวยนะ
ป่วยแม่แต่พวกมึงหิวของกันด้วยไอ้เหี้ย
ไหนเซิร์ฟไหนไอฟิกเซิร์ฟไหนไอฟิก ไอฟิกเซิร์ฟไหนฟิกมึงมึงมึงเลือกเซิร์ฟดี
ดูก่อน
ป่วยไอ้เหี้ยเนี่ยกูจะเลือกอยู่พี่เซิร์ฟสิบแปดธรรมดา
เมื่อกี้เนี่ย เออโอเคไปสิบแปดธรรมดาเหรอ
แคมป์นะ
แต่ธรรมดา
มันไม่มีคนเลยนะ
ลงแคมป์เลยกูลงแคมป์เลย
มันไม่อ๋อมัน
สิบแปดธรรมดาโอเคได้
stream อยู่โอเคมันน่าจะให้คนเนี่ยลงไปล่ามันโอเคงั้นมึงซวย
คนในแคนใครอ่ะคนในแคนใคร
เอาพี่อาร์ต
เฮ้ยเฮ้ยมันสงสัย
อ่ะไอ
กลัวลงมาไม่กลัวลงมาข้างล่างอ่ะ
แล้วมันสงสัยแล้วมันสงสัยแล้วมันสงสัยแล้ว
ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
คนในแคนใครอ่ะอีกคนอ่ะ
ไอเมย์เปล่าวะไอเมย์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 เนี่ยไอเมษาเนี่ยไอเนี่ย
กูกูยังไม่ได้ลงนะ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 
ไอเมษา
เออ
ไม่พร้อมกันเว้ย
แล้วทำไมมันไม่เข้าทีเอสอ่ะ
มันไม่เข้าเทส
เรียกเข้าเทียร์อ่ะ
เออมึงชวนมันมาเล่นด้วยดิ
เอ้ยทำไมเมย์ไม่เข้า test
เฮ้ยผมต้องไปฆ่ามันก่อนนะเนี่ย
เอาหลงรับตีดิไอเมย์
สวยละ
มึงไปเอาไปเข้าไป
รับตีรับตีกูเชิญละ
test ดีไอ้ฟิกไอ้ที่
สวยละ มันมันน่า พวกนี้มันเหลี่ยมด้วย
มึงจะเข้าเทสไหมเนี่ยมึงเข้ามาดีมึงเล่นบ้านไหนเนี่ยมึงไม่ไม่เข้าเทสเนี่ย
กู
วอ
ลูกแคน
ไม่เคยคุย
ลแคนเขาลง
มึงแต่ละ
กูไม่เคย
เทสกัน
คนไอ้เหี้ย
คุยกับมันนะมึงมึงเคลียร์ด้วยไอ้เนี่ย
<laughs> Yeah, boy.
คนในแคนหลายคนเลือกกูลืมนะใครไม่รู้นะ
โอเคผมบอกว่าผมไม่เสีย
กูลงมาแล้วนะกูลงมาแล้วเออแค่นั้นแหละ
โอ้แคนมึงเยอะจัดเลยตอนนี้
อะไรเนี่ยมันบอกเน็กไม่เสียปีนเกลียวกูนะมึงปีนเกลียวกูเหรอ
เอ้า
ปกติไม่ได้มึงอย่างนี้เหรอ
ปกติไม่มีใครเคยปีนเกลียวหัวหัวหัวแคนนะ
ผมไม่เสียพี่
ไม่เสียไม่มันไม่เข้าดีเอสมา
สวยแล้วมันรู้เว้ย
แล้วมึงไม่เข้าดิสมาฟังอ่ะน้อง
เฮ้ย
เออไม่มันเสียหู
ปวดหัว
ไม่มึงมึงมึง
ฟังมันไม่ได้เสียเลยเว้ย
มึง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 เชื่อมึงชวน
มึงมึงมึงเล่นเหมือนหมอปลาเหรอส่งจิตส่งกระแสกันอ่ะเหมือนเหมือนพี่ริวอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
มึงจะรับตี้ไหมรับตี้ดีเดี๋ยว
บอกมารับตีดิ
โอ้โหแค่มึงลงตัวเปล่าไอ้
โอ้โห มาตัวเปล่าอย่างเดียวเลย
ตัวเปล่ากระเป๋าเต็ม
มึงไปตีใครมึงมา
โอ้โห
มันเอากระเป๋า
นี่มึงจะไป
กระเป๋าใหญ่
มาอย่างใหญ่
ตีใคร
ด้วยไอ้เหี้ย
อะนะเว้ยมันมันรอมารูดของฟรีป่ะวะน่ะ
ฮะ
ตัวเปล่าเป่าเต็มยอดจริงๆ
โอ้แคนกูแต่ละคนกูปวดขมับไหว
ผมฟอร์ม
ไอ้ที่กูบอกเลยนะคนในแคร์แบบนี้รอรูดร้อยนะ
ต้องต้อง
แล้วมันรู้เว้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ฟิกมึงกลัวมึงรับมึงรับพวกไอ้นี่มาแล้วแหละฟิกรู้รู้อยู่ใช่ไหม
ไม่ไม่กูไม่รู้แต่ว่าแรกๆมันต้องมาถูกดีแล้วพวกเนี้ยหลังๆ
เชี่ยของไม่แต่ละคน
เอาเอาตรงนะ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยมึงมาปืนข้างหลังกูเนี่ยมามามาเนี่ยกูเห็นแล้วกูแบบกูละอายอ่ะเอา
ไอ้เหี้ย ไม่เอากูไม่เอากูไม่เอา
นี่นี่นี่
ง่ายๆเลย
เออ
นี่นี่
พี่
มึงมึงมึงเอา
นี่กูมี
ผมขอ
เกาะเอาอะไรให้มันดิที่มึงยิงมึง
กูมีให้กูมีให้กูอ่ะ
โอ
ยิงได้จากเซิร์ฟ
ทีเอส
้ยเฮียแม่
ที่แล้วอ่ะ
หน่อย
ได้ได้ได้กูเนี่ยอ่ะ
งกูเสียเสียชื่อแคนกูหมดเลยเนี่ย
พี่
ผมขอที
มึงไปเอา
ผมขอทีเอส
เอส หน่อย
ดีๆเนี่ย
เอ้ยมันขอทีเอสมึงให้ทีเอสมันดิมึงเอ้าแล้วคนในแคร์มึงไม่มีทีเอสหรอ
เราให้อ่ะ เนี่ย
ผมลง
ที เอสทีเอสทีเอสโซ
ออกเนี่ยเฮีย
โด
เยอร์
โดใหม่
เป็นปะเนี่ย
สุดยอดเลยคนในแคน
เก็บไปเล่นเก็บไปเล่นเก็บไปเล่นน้องเก็บไปเล่นน้องเก็บไปเล่น
ตาม stream พี่มา
มึงเข้ามาได้ไงวะกูถามดิมึงใช้เส้นปะเนี่ย
เออ
ตาม stream พี่มาโอ้โหแล้วกลัวมึงเข้าแคนมาไหนเดี๋ยวเดี๋ยวออกนี่เดี๋ยวกูเด้งเลย
เออ
มึงให้ทีเอสมันไปดิมึงให้
มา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 
ทีเอสหน่อย
ทีเอสมันไปสักที
คนคนคนไม่มีเว้ยมาดิไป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 ไอ้เหี้ยนี่เข้าเทียนมาด้วย
ไม่ไม่มึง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 ให้เทสมันไปก่อนมึงให้เทสมันไปก่อนมึง
ไม่มึงมึงเอามันเข้าทีเอสก่อน
ก็เออ
เอาให้เทสมันก่อน
ไปไปไป
ที เอส
มึงให้มึงมึงมึงรู้จักเทียน
เว้ยกูดู
ส่งส่งเทสมันดิส่งเทสให้มันดิ
ปะวะ
มันโหลดเป็นไหมน่ะ
ไม่ไม่มีทีเอสแต่มึงเอามันเข้าแคนสุดยอด
เอ้ยเอา
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
กูตายไอ้ฟิกเอา
เอาเอานั่นไง
อะไรเนี่ยเอา อะไรเนี่ยใช่มึงเนี่ยคืออะไรเนี่ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ยไอ้ฟิก
ลูกแข่งเลยเนี่ย
ไอ้มึงลงมึงลงเติมดิมึงเห็นไหมมึงลงเติมดิ
ไม่คือมึงมึงมึงอะไรของมึงเนี่ยมึงมึงให้มันมารูดกูหรอหรือว่ายังไงเนี่ย
ลูกแข่งอะไรมึงเนี่ย
กูสาไว้ใจ
กระเป๋ามาอย่างนั้นอะ
โอ้
ไอ้นี่เสีย
พ่อ
อิ่ม
เสีย
มึงไง
อิ่มอิ่ม
ฮันนี่
จัดอะไอ้
นี่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยของแค่นั้นมึงยังเอาน้องๆเด้
ได้ฮันนี่
กูเล่นปกติก็ไม่ค่อยจะอิ่มอยู่แล้วมาเจอแบบนี้กูไม่ได้ยิงของแตก
อ ใส่ไม่ดีจัดไหนนี่ใส่ไม่ดีจัดอ่ะ
มึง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 ได้กูลงชุดเต็มไปหามันอีกปะเนี่ยฟิกหรือว่ายังไงเนี่ยฮะ
มึงมึงลงไปแก้
แป๊บมึงนะ
กูขอชุด
มันดีไว้ดี
จัดจัดจัดชุดเต็ม
ชุดเต็มนะ
ลงชุดเต็ม
ลงเลยนะกูขอชุด
ชุดเต็ม
ชุดเต็มนะ
เต็มลงนะ
นะใครไม่จัดชุดเต็มกูเตะนะ
ไอ้สัตว์
มึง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 อ่ะมึงดูตัวชื่อมันดิมึงต้องเอามันออกแคนแต่ตอนเว้ย
เก็บของก่อนไอ้เหี้ยของไหล ของแบบสิบบาทนะเนี่ยอุ้ยไม่อะห้าสิบบาทนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันมันรูด
โอ้ชิบหาย
มาแล้วโอ้
กันเนี่ย
รับรับ
ไม่ทัน
ห้าสิบบาทนะเนี่ย
รับแต่ละคนแอนโง่
ไม่ไม่ไม่พี่หลังมึงโง่หรือเปล่าวะเตะมันออกแคนมึงก็ไม่เห็นมั่งตี้มันดิ
มันมาฟรีตัวแม่งไอ้
เออว่ะ
เออ
มันยังอยู่มันยัง
เออว่ะ
มันอยู่ในแคนก่อน
อยู่มันยังอยู่รีบลงมัน
เออว่ะ
มึงก็ไม่เห็นมันมั่ง
ยังอยู่
เออว่ะเออ
ตี้
แป๊บนึงนะ
ว่ะอันนี้ก็น่าคิด
เห็นไหมเพื่อนบอกมันยังอยู่อ่ะเห็นปะ
อยู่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 มันมัน
อยู่อยู่อยู่ในโพส
เราต้องใช้สมองซีกซ้ายไว้เพื่อคำนวณไหน
มันมันยังไม่ดิดมันยังไม่ดิด มันเก็บของมันจะเก็บของไม่ทันหรอกนั่นแหละกู
เออของมันเก็บไม่
มึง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 จะ
กำลังไป
พอหรอกมัน
ยิงหา
เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ย
พ่อไอ้เหี้ยแล้ว
เอ้ยเอ้ย
มันมาแล้วว่ะมันมาแล้วว่ะผมไหวไหม
มาบอกเขาแคนกูไอ้
มีเฟซมันป่ะกูจะกูจะไปถล่มมันในฟิก
มันโอ้มันตาม
แม่งนิสัยหมาหมาจัดเลย
stream มามันบอกขนาดนั้นแล้วมันจะมี
เฮ้ย
เอ้ยยิงดิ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 
เฟซไหมน่ะ
เฮ้ยเกือบตาย
เอาสู้ดิเอาเอาสู้
สวย
เกือบแตก
ดิเอา
เอ้ยกับแตกกับแตกกันนะกับแตกกันนะ
มันเกือบแตกมันเกือบแตกมันจะแตก
กูปาดอยู่เอากูปาดอยู่กู
เฮ้ยกู
ตาย
ปาดอยู่
เอาเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยฟิก
แตกแน็ก
โอ้ไอ้เสือโง่จังวะเสือ
มาดิฟิกไอ้ฟิกไอ้ฟิก
สวยแล้ว
เฮ้ย
ฟิกมาฟิกมาไอ้ฟิกมา
เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
มึงเอาให้ได้นะ
แล้วกูตั้งรูแล้วฟิกกูตั้งรูแล้ว
สวยแล้วไอ้สวยแล้วมันเยอะเกิน
มาดิมาดิ
กดอยู่กูกดอยู่กูกดอยู่
ไอ้ฟิกกูกูล็อกให้กูล็อกให้ฟิกกูล็อกให้
กูเอง
โอ้ตาย
ตาย
คุยเอ
สวยสวยส้
สวยสวยของอยู่ครบ
ย
วยสวย
ไหมของอยู่ครบไหม
ได้
สวยสวยสวย
ของอยู่ครบไหม
กูเองกูเอง
พูดแล้วไงที่กูแตกไงไอ้โง่
A O F A O F L L Y ศูนย์ศูนย์เก้า
อ๋อ
โอ้โหลูกพ่อเกือบแตก
เดี๋ยวมึงเจอต่อเลยนะ
กูจะไปเตะแม่งออกแคนนี้
มึงเอามันออกก่อนเลยนะกูไม่อยากเห็นชีวิตมันละที่มันมึนแล้วมันโง่เว้ย
มึงจำชื่อมันได้ใช่ไหมน่ะ
แต่ไม่ได้เพชรคืนนี้
เดี๋ยวมึงเจอออฟลี่ ลี่ลี่อีกเดี๋ยวมึงโดน
พระเจ้า
<laughs> Yeah, boy.
หาเซิร์ฟดิเซิร์ฟไหน
มันจะลงเซิร์ฟไหนกันมึงซวย
ลง
ฟัง
เดี๋ยวมึงเจอออฟลี่
ดีๆเถอะแคมโพสเล่น
กูนะ
ลี่อีก
แคมโพสสี่คน
กูอยากเล่นละ
ไม่ต้องดิสนะรอของแบบเต็มเต็มตัวแบบว่า
เนี่ยไหว
อยากได้ไซก้าว่ะ
เก็บไม่ได้ค่อยดิสนะแคนกูอ่ะเขาเล่นไม่หิวของนะอ่ามันมันคือมันจะวัดประสิทธิภาพเอ้ยอันเขาเรียกว่าอะไรวะเฮ้ยเขา
เออมึงจะไปเซิร์ฟไหน
ประสิทธิภาพ
เรียกว่าอะไรอ่ะ
เออ
เสถียรภาพเสถียรภาพเหรอ
ประสิทธิโชค
เสถียรภาพอืม
ประสิทธิภาพประสิทธิภาพ
เออ
ประสิทธิ
โง่น่ะ
ของ
เออ
โชค
ประสิทธิโชคอะไรอะครับประสิทธิภาพครับของแคน
ประสิทธิภาพ
เออจะเล่นจะเล่นหรือจะคุยนี่เน็ก
ว่า เต้นครับ
อ่ะ
เดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอ
ลงเลยครับเซิร์ฟเซิร์ฟสามหกครับธรรมดา
โอเค อ่ะ
ลงเลยอโหลไม่ดีไม่ดี
โอเคกูลงละกูลงแล้วมา
มันลงไปแคมป์กันทำไมมันไม่ลงเซิร์ฟใหญ่ๆว่าอย่างเงี้ยผมโดนผม
สามหกลงละ
คือกูไม่เก็บของกูจะวัดประสิทธิภาพพวกมึงด้วยว่าพวกมึงแบบจะแบบก๊อตขนาดไหนเว้ยคือ
โดนเว้ย ผมโดนเว้ย
กูรู้จักแต่
ถ้าคนโหดอ่ะมันจะไม่มีวันแตกมึงเข้าใจไหม
แบบ
ตอนแรกอะ
ไม่มีปัญญาหรอก
แล้วพวกมึงชอบขี้โม้ไงกูเลยขี้โม้ตาม
ผมไม่อยากให้มันมี snipe เว้ยแต่มันไม่มี snipe กันเว้ยเลยไม่ได้
มึงจะยิงทำไมอ้าวอ้าวอ้าว
ขอโทษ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 
มาเดี๋ยว
อ้าว
ก็มึงไม่ตี้อ่ะ
กูลงแล้วเดี๋ยวกูฆ่ามันอย่างเดียวแล้วกันเต็กเนี่ยผมยังอยู่ใน clan
เที่ยวไม่ค่อยมีราศี
เน็ก
มันนะ
เท่าไหร่
เน็กเน็กเน็กนู่นใคร
อีกตัวหนึ่ง
ใครอ่ะไอพี่ใครอ่ะใครลงมาอีกอ่ะ
นะอีกใครอีกใครอีก
ใครไหนอีกอ่ะ มันชื่ออะไรเนี่ย
เออกูแคสอีกแล้ว
ออฟออฟฟี่ศูนย์ศูนย์เก้าเนี่ยนี่ใครเนี่ย พี่โคตรพี่โคตรน้องตระกูลอะไรมึงอีกป่ะเนี่ย
อะไรเนี่ยออฟฟี่โอ้กูไม่รู้อ่ะไอ้ฟี่ลี่หรือเปล่าไอ้เหี้ยตระกูลลี่นะตระกูลกูแหละ
งง งงอ่ะ
เออแต่มาตระกูลลี่
เออมันนามตระกูลลี่ตระกูลกูตระกูลโหด
มึงตี้มันก่อนเลยนะมึงตี้มันก่อนเลยนะ
เออมึงจับตีดิมึงจับตีดิ
เอ้ยเอ็งรับตีพี่ดิ เอ็งรับตีพี่ดิน้อง
จับจับตีดิกูลองลงไปนะเพราะกูแคสอีกแล้ว
ใครวะ
แคสยังบ่อยเลย
ไม่ตัวมึงเองยังไม่ตี้กูเลยมึงตี้คนในแคนก่อนเถอะ
ตีแล้วครับ ตีแล้วครับ
กูไม่รับกูไม่รับ
เฮ้ยน้องมึงจะรับตีไหม กูถาม
ถ้าถ้ามันไม่รับตี้รอบนี้กูยิงแล้วนะกูเอามาแล้วนะ
เอ้ยเอ็ด
ไปแล้วนะ
มันมามันมันจะมาฆ่าผมมาดู
กูลองลงนะมึงมึงอย่าเพิ่งมึงอย่าเพิ่งอะไรนะถ้ามันไม่รับตีมึงอย่าเพิ่งชาร์จอย่าเพิ่งอะไรนะกูขอเลยเดี๋ยวกูลงไปก่อน
ไม่ดันเลยดันเลย
อะไรไอ้พี่กูเพิ่งมาเออกูมามามากูทันกูทันเออมามามา
ดันเลย ดัน
เวงเวงไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้มันเจอกูเจอกู
บอกให้ดัน อยากผมเชื่อเชื่อใจพี่ตัวแข็งป่ะ
เบียร์ตัวโง่เลยถอยก่อนเลยถอยก่อนเลย
นั่นไงเสือ
เจอพี่อาร์ตพี่อาร์ตพี่อาร์ตผมขอให้พี่ล็อกพี่อะไรไปได้ป่ะพี่พี่อย่าอย่าดันคนแรกผมขอเลย
มั่นใจเพื่อนอีกละ ไม่ไม่ มึงฟังกูมึงไว้ใจพี่อาร์ตพี่กู
อ่ะใช่
โอ
กู้ให้อ่ะ
ยเฮีย
ตัวตัวแข่งวอซีเก่า
กูขอดูหน่อยดิ
มันมาแล้วว่ะ
ไป
มันจะเสียของไอ้พี่
คนดูไอ้เหี้ยกูจะไหวไหม
มันไม่ใช่ถูกถูก
ไอ้เหี้ยสี่คน
กูตัวแข่งเอา
เว้ย
โอ้ยมีคนมีคนที่ดู stream
นะกูตัวแข่งตัวตัว
พี่อาร์ตไม่มี
มันลงมาด้วย
จะชาร์จนะ
ใครมั่นใจในตัวมึงเลยว่ะกูดูทรงแล้วตอนเนี้ย
กู attacker นะกู attacker นะกู attacker นะ
ไอ้ล็อกมึงล็อกหน่อยนะมึงอย่าดันไปเป็นออโต้บอทให้เขายิงนะไอ้มันเป็นไม่ใช่นะมึง
มันมันอยู่สอง
พี่อาร์ตพี่อาร์ตขึ้นเลย
มึงล็อกหน่อย
ชั้นมันอยู่สองชั้นมันอยู่สองชั้น
พี่อาร์ตขึ้นเลยกูกูกูมั่นใจนะมั่นใจในตัวมึง
ล็อกล็อกล็อกประตูหน่อยดิ
ตายคุยเหี้ยขยะ
อะไรอ่ะพี่อาร์ตอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เอาพี่อาร์ตตี
เฮ้ย
โอ้
ไอ้กูยังไม่ได้เหลือกระสุน
ย
เอ้ยมึงโง่อ่ะพี่อาร์ตอะไรวะกูบอกว่าอย่ามึงอย่าให้เขาดันกูบอก
เลยนะพี่อาร์ต โง่ชิบหาย กูว่าละ
พี่เนี่ยมึงไป
แล้ว
มึงไปที่พี่หลังไหน
กูบอกแล้ว
มึงไป
เสือตาม
อย่าให้เขาดัน
กันก่อนเลยมึงไปกันก่อนเลยกูเก็บของอยู่
อุ้ย
เฮ้ยกูรอดกูรอดกูรอดมามามากูรอดนะกูรอดนะเดี๋ยว
อุ้ย
พี่เขือ
กูขึ้นไป
เออเออเออ
ไปดิพี่เขือไป
เอ้ยแป๊บ
อุ้ยสวย
ดิกูล็อกอยู
นึง
่
เก็บของอยู่
เอ้า
กูรอดนะกูยังไม่ดันนะกูยังไม่ดันนะกูยังไม่ดันนะกูรอเพื่อมึงกูรอเพื่อมึงกูดัก
เอออย่าเพิ่งอะไรอย่าเพิ่งนะ โอเค
โอ้ดูดิ
กูดันเลยนะ
โอเคโอเค
แม่งดูแขนลูก
เออกูดันแล้วกูดันแล้ว
ลูกคอลูกแขน
กระจอกไอ้เหี้ย
เออกูแตกกูแตกเอ้ากูแตกมึงไม่ดันมาละน้องเอ้ย
ดูขวาโอ้โห กูบอกให้อย่าเพิ่งเล่นกูบอกให้อย่าเพิ่งเล่น
มันเสียตั้งแต่พี่อาร์ตแล
กูบอกมึงอย่าเพิ่ง้เล่น
วพี่อาร์ตเขาดันก่อนเนี่ย
มันจะปีน
เออพี่อาร์ตทำเสียหมดเลย
กูบอกแล้วว่าให้เขาดัน
มึงจะเก็บมึงจะก้มเก็บไปไหนเกือมึงไปดิ
เออมึงเก็บของทำไมเก็บของ
เออ
เนี่ย
ทำไม
โอ้แต่กูบอกแล้วว่าให้เขาเล่นไม่กูไม่มีสมองเขาไม่ได้เอาสมอง
มันโง่กันจะวะไอ้เหี้ยเล่นอย่างเงี้ยโง่
ฮะ
มาเว้ยพี่อาร์ตอ่ะ
เดี๋ยวกูปาดมันเองเดี๋ยวกูปาดมันเอง
มึงมึงมึงล็อกไว้นะมึงล็อกไว้นะเน็ก
กูล็อกกูล็อกกูล็อกอยู่
ล็อกไว้ล็อกไว้
ไม่ได้ไม่ได้
ล็อก
เฮ้ยมึง
ไม่ได้ไม่
ล็อกล็อก
บังมึงบังเรดาร์ทำไมวะ
ได้ไม่ได้ ผมต้องเอาฟรีแม็กก่อน
มึงมึงมึงยังไงเนี่ยกูรอดูอยู่เนี่ยมึงแตกกันปะเนี่ยกูยังไม่ได้ดิสนะกูดูอยู่นะว่ามันแตกเลยยังไงเนี่ย
เนี่ยไอ้เสือมึงลงของไม่หยุดเลยหรอกเสือ
อุ้ยมาแล้ว
กูรอดูอยู่นะกูรอดูอยู่นะ
มึงฆ่ามันตายก่อนดิ
เฮ้ยปีนมันปีนมันปีน
ของกูเต็มตัวมึงขึ้นให้กูก่อนได้ไหม
รอดูอยู่นะกูรอดูอยู่นะกูรอดูความสำเร็จของของแคนเลยอยู่นะ
มึงอยากขึ้นมึงเป็นลูกแคน
รอดูความสำเร็จ
ตาม
แต่ของกูเต็มตัวเลยนะ
อยู่นะ เฮ้ยมึงเกลียดกันทำไมอ่ะหรอเฮ้ย
โอ้ยไอ้กูกระเป๋าใหญ่ด้วย มึงส่งมือดีไป
อุ้ยอุ้ยมันเจ็บมันเจ็บ
ถ้าถ้าแพ้ถ้าแพ้ถ้าแพ้บอกเลยกูไม่เล่นละ
เต็มหัวเต็มหัว
กูฟังกูมึงดึงไว้มึงดึงไว้
อุ้ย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 กูมืดกูมืด
ไม่ตายได้ไงวะคนดู
โอ้โหไอ้เสือ
มีใครปีนปีนปีนเป็นไหมมึงปีนเอามันดิ
กูกำลัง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 ลงเติมนะตอนนี้ถ้าพวกมึงพวกมึงไม่เติมเหรอ
ไป เอามึงเห็นป่ะคนมาแล้วเสือขึ้นดิ
คนมา
เออก็มันล็อก
เอาเสือขึ้นดิ
คนอื่นมา
กูอยู่ไงกูขึ้นยังไง
เสือ
ไอ้ขยะ ขยะ
ไม่มึงไม่ขึ้นพร้อมกูอ่ะเด็ก
ไอ้ขยะไอ้
มากูเอง
กูบอกเลยกูบอกกันนะว่ามึงมึงพลาดตั้งแต่พี่อาร์ตเขาไปดันแล้วเว้ยเขาเปิดออโต้บัตเล่น
โอ้ มึงฟังกู
ไม่ฟังกูเว้ย
พี่กินเข้าสิง
เดี๋ยวเพิ่งนะ
ไว้
ตายไหม มันตายใช่ไหม
ตายเกือบตาย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
หมดหมด
สี่คนมึงเอามันคนเดียวไม่ได้หรอ พ่อแทนสาวบางโพ
เล่นอย่างงี้ไอ้
เฮ้ยโดนคนอื่นดิ
ไม่พี่อาร์ตมึงไม่ต้องโทษใครหรอกตัวมึง
สวยแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เองอะโอ้
อย่างดีว่ะ
เฮ้ย
โหออกไปอย่างโง่
เออพี่พี่อาร์ตผมบอกพี่ว่า
มีคนไอ้ ใต้ใต้พีดีมีใต้พีดีมีคน
เอาใต้พีดีอะไรครับแต่อยู่บ้านสองชั้นครับอาร์ตครับ
เออกูแตกกันหมดแล้วกูแตกกันหมดแล้วกู้ของกู้ไหม้กู้ของ
โอ
โอ้
ไหม
กู้อะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยแตก
ไอเน็กมันคนเดียวต้องกู้ต้องกู้
สวยแล้ว
จัดจัดจัดเต็เลย
กวาไวลงกวา
ลงลงมึงมึงลง
เอาเป็นว่า
ไวลงไอ
ลงลง
ผมไม่เล่นหิวแล้วกันนะครับทุกคน
ไอไวลงแล้วจบ
มามากวายไอ้ไม้ลงรอบนี้กวายไอ้ไม้
กูโดนนอกบ้านยิงกูโดนนอกบ้านยิง
มีคนอื่นมา
ลง
มันมีเพื่อน
ด้วยว่ะ เหมือนเรายิงไปให้เขาเลยอ่ะ
รอบนี้กวายไอ้ไม้ลงกูไม่สนนะ
มันไม่มีเพื่อนที่อะไรหรอกมันมันมีคนเดียว
เออมึงรอมึงรอมึงรอดิถ้ามึงจะเอาไอ้ลงมึงจะรอจัดเซตพร้อมกันดิเฮ้ยเอา
ไม่ลงไอ้ไม่ลงกูลงละ
โอ้ยโดนสองคนนี่
อะไรเนี่ยแล้ว ตายทีละ
ไม่ใช่มันในมันมือกูปะ
ไอ้หลังมันตัวเดียวมึงจะไม่
แม่งอิ่ม
จริงเหรอหลัง
โอเคได้
จัดเลยอ่ะ
มันเป็นตัวเดียวแต่มันเล่นโหด
แม่งอิ่มจัดเลยอ่ะ
ไม่ไม่เห็นหรอพี่อาร์ตยังตาย
เอามา
แม่งอิ่มจัดเลยคุณ
ไม่พี่อาร์ตมันโง่มันไม่สักนัดกูจะบอกให้
ละรอบเนี้ยพี่กินเข้าล่างกูละกูบอกแค่นั้นแหละ
เออพี่อาร์ตมันก็โง่จริงเหรอเรื่องนี้
ได้เดี๋ยวกูจะ
เอ้า
พี่อ่ะพี่กินเข้าล่างกูละ
ลงไปต่อ เอาเป็นว่าเราไม่เอาของแล้วกันนะครับอู้แต่เมื่อกี้
เออพี่อาร์ตพี่พี่ต้องไปฝึกเล่นไว้นะพี่อยากเข้า
ไม่
ของเยอะ
แคนนะผม
กู
มากอ่ะ
เตะพี่ออกแคนแล้วนะเว้ย
ตัว กูตัวชาร์จเก่านะ
โอ้ไม่ไหว
เมื่อกี้ของอย่างเยอะไอ้
ไม่พี่อาร์ตมึงได้ยิงเขาสักนัดไหม
เซ็งว่ะไอ้
คนในแคน อะไรไม่เป็นความจริงพี่กูพูดหมดเลย
เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับมันเตะผมออกแคนหมดแล้วนะน่าจะเตะหมดแล้วนะ
ที่หลังไม่ ไม่มันไม่น่ากูเว้ยมารอบนี้กูเอาซิก
Survival name คืออะไรวะ
มึงมึง
ลงแล้วนะ
ไม่ได้
ไม่มึงมึงเตะมันออกยังดูดียัง
เออมึงจะเอาซิกลงใช่ไหม มึงลงเซิร์ฟไหน
A A P P
ตอนนี้มึงกู
กูไม่มีของ
A A
จัดของก่อน
อะนะกูบอกแค่นั้นแหละ
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
อะ
กู
A A P P A A ศูนย์ศูนย์เจ็ดโอเคได้ละ
อะไรมึงเอาตะกี้นี่กูลงไอไอลงคันนี้ไปกูแตกมึงเป็นไร
โอ้โห
เชิญใหม่ต่อให้มันเตะกูแค่
โหโห
ไอ้ไม้กูแตกสองฮันนี่กู
ไหนกูก็สามารถทำได้
อวยพี่อาร์ตแม่งก็หลอกเขา
แตกสองละ
A A P P A
อะไร
กู
A
ของ
ตาย
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
บ้าปะ
มันกูเห็นว่ามันมันตาย
เรียบร้
มึงให้กูลงมึงจะให้กูลง
ด้วย
อย
ของดีไปแตกอีกเหรอฮะกูถาม
<laughs> Yeah, boy.
มามามารอบนี้กูลงซิกแล้วกูเตะมันออกแคนไปละ
ผมเอาครับฮะ
โอ้โหมึงลง
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เอาซิกลงเหรอ
ซิกเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยกูต้องเตะใครไหมเนี่ยเดี๋ยวกูเด้งแม่งออกหมดเลย
งั้นเดี๋ยวมึงโดนฮันนี่กูหน่อย
เอาเงินไปเอาเงินไปโดเนทให้คนดูอีกแล้วไอ้ไปเซิร์ฟไหน
แม่แคนอ่ะ
เออ
มาลง
มึงหาเลย
แม่ง
มาลงมาลงมาลงว่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแค่ปันสุก
โอ้โหหนัก
แคนแต่แคนมันกากจริงนะตรงๆเลย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ครับ ไอ้เหี้ยลงเลยยี่สิบสอง
ปันจริงปันจริงไอ้กูเห็น
ก็กูไปเล่น TikTok
ลง
เริ่มอะไร
ใครมึงไป
ลงเลยลงเลย
เริ่มอะไร
เซิร์ฟไหนก็
ยี่สิบสองเดี๋ยวคนมาลงเลยยี่สิบสองใครไม่ลง
แคมโพสใช่ไหมแคม
โอเค
กูลงละ
โพสใช่ไหม
แคมพูนดิครับนั่นไงว่าแล้วเชื่อมึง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 อะไรมึงอ่ะ
ผมจะยังไม่ลงนะเพราะว่าผมลงไปเนี่ยผมเกิดที่เดียวกับมันเว้ย
โอเครอโอเคพี่ติดกูจะติดตลก
ต้องให้มันได้ลงไปก่อนสักแป๊บหนึ่ง
Nice.
ครบนะ
เออครบครบครบ
พี่อาร์ตลงมายังพี่อาร์ต
ลงมาแล้วลงมาแล้วน้อง
ไม่มีแล้ว
เออครบครบแล้ว
ลงมาแล้ว
นะไม่มีไม่มีไม่มี
นะไม่มีไม่มีใครนะไม่มีใคร
พอแล้ว
ไม่
นอกรีดนะกูบอกก่อนนะ
นะไอ้เหี้ย
ไม่มีพวกจอมปลอมนะเนี่ยไม่มีพวกจอมปลอมนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
พี่ลี่พี่ไรใส่กูอีก
พวกจอมปลอมก็มาจากเมืองนั้นแหละเองเน็กเองรับคน
เว้ย
เออ
แต่ละคน
รับคนกากมา
จริงนะอันนี้กูพูดกูว่ากูว่าจริงนะมึงรับจากพวกมือมานะไอ้ฟิก
โอ้คนกากแต่มันเจ็บเราหมดกูรับแต่คนหมดครับแต่กูไม่รู้ว่ามันจะทรยศกู
ผมลงมา
หรือหรือฟรีก็ได้มันไม่เล่นโพสต์ว่าถ้าโพสเดี๋ยวเราชนะเว้ยฟรีถ้ามันถ้ามัน
ผมลนมาแล้ว
ที่สอบพร้อมลั่น
ไม่โปรนะ
โอ้โหมันไม่โปรอะไรวะร้องกูโปรตลอดเลย
ได้ พร้อมลั่นนะน้อง
เออมาเถอะเฮียแฮกเฮียอะไรแคนแฮก
ผม ผมเล่นโหดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใครเนี่ย
มาอีกแล้วเหรอ
ใครอะ
มึงใครเนี่ย
ไอ้นอกรีดไหนมาอีกแล้วเนี่ยไอ้ฟิกมึงมึงคุยกับไปดิ
โอ้ มึงรับไม่รับที่กูยิงอีกนะ
กูรับแล้วกูรับแล้วนะกูรับแล้วนะ
โอ้จะใครไม่
ไม่แล้วไม่มันมาจากไหนเยอะจังอะ
มึงเอาพวกนอกรีดมาอีกแล้วเหรอ
ไม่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 แล้วแล้วกูไม่ได้รับแคนมั่วนะอันนี้มันมาหลายคนละกูเริ่มสงสัยละ ใครมันเชิญแคนเนี่ยเฮ้ย ไอ้มึนนะเปล่าวะ มึงเอามันดิ
เฮ้ย
ไอ้มันจะมาเอาผมเลย
ไม่ใช่พวกเราละกูรู้ละใครไม่อยู่ในเดทกูยิงหมดวันเนี้ย
เน็กมึงรอบกู
มันมาผมเลย
ไม่มึงเอาพวกนอกรีดมาอีกหรือเปล่าไอ้เด็กมันเป็นพวกนอกรีดหรือเปล่า
ขอร้องละรอบ มึงมึง
ล็อกรีดอะไรครับ
เนี่ยฮะใครเนี่ย
มันมาเอาผมเลย
ไม่ต้องสนละไอ้กูว่าเลื้อน
แม่
มัน
ชัวร์มันไม่
งรับ
หมดแล้วครับพวก
มันมาผมมัน
รับพี่อะ
นอกรีดอ่ะ
กู
มาผม
รับมาแต่ตัวแปลกไอ้เหี้ย
บอกให้เคลียร์สล็อตแคนก็ไม่เคลียร์
มึงให้กูเตะแม่งออกหมดเลยไหมแล้วค่อยสร้างใหม่
มึงก็เตะออกหมดเลยแล้วก็เชิญใหม่ได้ป่ะ
เออ
ดูนี่เป็นอย่างนี้อย่างมั่วเลยกันร้อยพ่อพันแม่เลยเนี่ย
มันอยู่ไหนอะสองชั้นอีกแล้วเหรอ
เอออยู่สองชั้น้เออ
โอ
ประวัติศาสตร์อย่าซ้ำรอยกูขอร้องประวัติศาสตร์อย่าซ้ำรอย
เดี๋ยวกูเอง มึงไม่รับตีใช่ไหม
อ่า
กูถาม
อ่ากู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 ไม่กูจะไม่เข้าเอาอย่างเงี้ยกูจะไม่
กู
เออพี่อาร์ต
กูจะเข้า
ให้เวลามึง
พี่อาร์ตฟังพี่อาร์ตฟังอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะผมน้ำวิ่งหมดรอก่อน
อุ้ยที่มันเล่นซิกสวยละ
เอาเดี๋ยวกูปาดคมนะไอ้ กูน้องพี่กิน
ที่เดิมอีกแล้วบ้านบ้านเฮียนี่อีกแล้ว
กูร้องไห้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 
เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
เออปีนปีนนี่มึงปีนนี่แบบเซนทีแนวอ่ะ
มันจะปีน
กูร้องไห้กู
งานเร็วนะ
ปีนนี่
ร้องไห้น้อง
กูงานเร็วนะกูงานเร็วนะโอ้กู
เฮ้ยกู
ไอ้เหี้ยกระจอก
ตาย
อ่ะอ่ะ กูบอกว่าอย่าพึ่งไอ้เด็กมึงเป็นไร
มึงรีบไปไหนอะ
ขึ้นโอ้
เฮ้ยมึงรีบอะไรขนาดนั้นวะ
โอ้ เสียอีกแล้วเดี๋ยวกูว่าเตรียมกูกูใจกูคอกูไม่ดีแล้วนะกูพูด
อุ้ย
กูอยากดิดอะ
ตรงๆเนี่ยถ้าไอ้เน็กเป็นเนี้ย
เฮ้ย เก็บไม่ได้
เออกูอยากดีเหมือนกันนะจริงๆแล้ว
ร้องให้อยู่กูร้องให้อยู่ ร้องให้อยู่กูร้องให้อยู่ร้องกูร้องให้อยู่
กูกูจะปีนยิงนะกูจะปีนยิงมันนะกูจะปีนยิงมันนะกูบอกก่อนกูจะปีนผมจะปีนยิงมันนะ
กูร้องให้อยู่กูร้องให้อยู่
อุ้ย
ผมจะปีนยิงมันนะไม่แตกไม่แตกมันไม่แตกมันไม่แตก
ร้องให้อยู่กูร้อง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 ให้
มันไม่แตกมันไม่แตกพี่มันไม่แตก
อุ้ยเกือบตายเกือบตาย
กูร้องให้กูร้องให้อยู่กูร้องให้อยู่
ผมจะปีนยิงมันผมจะปีนยิงมัน
ไหวไหวแล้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 วไหว
ไอ้ขยะไอ้
พี่อาร์ใจเย็นนะพี่พี่อาร์ตผมขอเลย
พี่อาร์ต
ฮะ
เรียนกูงง
มันเล่น
พี่พี่อาร์
งงง
แคนมันกากมากเลยอะ
พี่พี่อาร์ตอย่ามึนนะผมขอเลย
อ่ะ
ไม่ไม่กูกับพี่อาร์ตไหวสองคน
เวิร์กไหวสองคนเนี่ยไหวอยู่แล้ว
เออเออช่วยช่วยกันเล่นนะช่วยกันเล่นนะถ้าจะชาร์จแต่ถ้าไม่แต่กูอย่าชาร์จดีกว่า
กูร้องให้กูร้องให้กูร้องให้
เฮ้ยล็อกชาร์จเลยขึ้นไปเลยขึ้นไม่ดีพี่ขึ้นไปก่อนเลย
อันนี้ไม่ได้
โอ้พี่อาร์ตอย่าพี่อาร์ตไม่ดีนะ โอ้เสียอย่างนี้กูใจไม่ดีละ
กูเองจบ
โอ้หมดไอ้โอ
เสีย้โอ้
พระเจ้าเชิญเอ็มจีมา
เอ้ย
เด้งแขนแม่ง ไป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 กูกี่ละไป
มึงเข้ามึงเข้าโก้จัด
เตะแม่งไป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 โง่ทุกคนไป
มันยังอยู่ในเซิร์ฟกูลงมาเติมนะกูยังเห็นมันอยู่นะ
กูไม่ได้ ยศแม่งก็ไม่เยอะ
หลัง
โอ้
นี่เหี้ยกูจะเตะ
อิ่ม
แกนออกจากชีวิตให้หมด
อิ่มยิบ
แม่งเล่นได้จัด
กูกูขอ
กูว่าเพิ่ม
กูขอแก้อีกรอบกูว่าไหว
กูว่าเพิ่มเป็นมึง
ที่มึงแก้อะไร
ขอขอเซตเต็มอีกรอบขอเซตเต็มอีกรอบ
เพิ่มเป็นที่ออฟฟี่ด้วย
แก้อะไร กูหมดละกูหมดละไอ้เหี้ย
แค่เปลี่ยนชื่อ กูพูดเลย
โอ
เนี่ยมันยิง้เราสามคนอ่ะ
ยของยังอิ่มเลยอ่ะ
อีกรอบอีกรอบอีกรอบมันคนเดียว
เฮ้ยกูตาย
รอบไหนอะครับพ่อเฮ้ย
มันคนเดียวมึงจะไม่ไหวกันมาหรอ
กูหมดแล้วของกูหมดแล้ว
โอ้โหหัวแคนเดี๋ยวกู
เฮ้ย
โอ้
อ่าน
อุ้ย
เฮ้ยมันจะ
กูเองจบ
เกือบตาย
แตกมันจะแตกมันจะแตก
สวยกูกำลังลงเติมไปกู
สวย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 กูลองลงกูลองลงอันนึง
โอ้
มึงเอาไปนะ
แตกปะมาแตกปะ
ผมเกือบตาย
มันจะแตกโอ้ยมันจะแตกมันจะแตกเกือบมืดเลยมืดเลยรอ
รอรอ
รอรอ
อยู่รออยู่
รอกูได้ไหมรอกูได้ไหมกูกูลงแล้ว
รอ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 
รอรอได้รอได้รอได้เลย
กูลงแล้ว
รอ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 
รอได้เลย
คอมก็ค้าง
รอรอ
สิบหก
แม่งแบบกลัวมันดิดว่ะเฮ้ยมันจะดิดเลย
ห้า
ไม่
เว้ย
สี่
เฮ้ยมันดิดเรา
สาม
มึงเอามึงเอาดิ
สอง
ไอ้กลัวกูไปไม่ทันแน่เลยไอ้
มึงขึ้นดิมึงขึ้นเอามันก่อน
หนึ่งไป
เหี้ยมันดิดแล้ว
มันดิดมันดิดมันดิด แล้วของอ่ะแล้วของอ่ะ
มันไปหมดแล้วโอ้ยเหลือเหลือแต่ไม่เหลือไม่เหลือเลย
มันเก็บใส่ตู้เหรอ
มันดิดอ่ะ
เออกูรู้ว่ามันดิดแล้วของไม่เหลือเลยเหรอ
ไม่เหลือเลยมันรูดไปหมดแล้วโอ
โง่เว้ยมึงโง่เว้ยพวกมึงโง่เว้ย
้
เล่นอะไรกันน่ะ
ผมไปเสียงก่อน
แก
ได้ของมาทั้งหมดสิบ ยี่สิบ สามสิบโอ้ยเป็นร้อยหนึ่งร้อยบาทไทยนะครับที่ทุกคนเนี่ยเห็นอยู่เนี่ยหนึ่งร้อยบาทไทยนะนี่โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครอยากเล่น Infestation Sea เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปดูไอ้ Snake มันด้วยเพราะว่ามันก็ stream อ่า จี ที เอ Star Town กับ Infestation อยู่อยู่สองเกมนะครับทุกคนก็สามารถไปดูน้องมันได้นะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ